สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง การเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันก็มีเรื่องให้คิดเยอะเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการตรวจสุขภาพลูกในท้องนี่แหละครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยี NIPT วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ คือ NIPT เนี่ยมันมีทั้งแบบที่สปสชกำลังจะให้บริการฟรี
ใช่ค่ะ เห็นว่าจะเป็นไตรมาส 3 ปี 68 นี้แล้วนะคะ
ครับผม กับอีกแบบคือของเอกชนที่มีอยู่แล้วแต่ก็มีค่าใช้จ่าย เราจะมาเจาะลึกกันดูครับว่า มันต่างกันยังไง ข้อดีข้อเสียคืออะไรบ้าง
ค่ะ ดีเลยค่ะ จะได้เคลียร์กันไปเลย
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาแจกแจงให้เห็นภาพชัดๆ ครับว่า แต่ละแบบมันครอบคลุมอะไรบ้าง ใครเหมาะกับแบบไหน จะได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นครับผม งั้นเราเริ่มที่ตัวใหม่ก่อนเลยดีไหมครับ ของสปสช ที่กำลังจะมา
ได้เลยค่ะ
จุดเด่นมากๆเลยก็คือฟรี ใช่ไหมครับ ไม่เสียเงิน แต่ก็มีเงื่อนไขนิดหน่อย คือต้องเป็นไปตามเกณฑ์สปสช
ค่ะ แล้วก็เหมือนจะเน้นตรวจหลักๆ แค่ 3 อย่างก่อนนะคะ
ครับผมที่พบบ่อยๆ อย่างดาวน์ซินโดรม แล้วก็เอ็ดเวิร์ดซินโดรม แล้วก็ พาโทซินโดรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พาโทซินโดรม 3 กลุ่มอาการหลักๆ นี่เลยค่ะ การที่สปสช เขาเลือก 3 อันนี้ก่อน ก็คือเป็นการมองในภาพรวมของสาธารณสุขนะคะ เพราะเป็นกลุ่มอาการที่เจอบ่อยสุด แล้วก็ส่งผลกระทบเยอะ การให้คนเข้าถึงได้โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเนี่ย มันก็เป็นการยกระดับการดูแลโดยรวมเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจได้ครับ คือเน้นตัวที่จำเป็นจริง ๆ ก่อน แล้วก็ให้เข้าถึงง่าย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตรงกับหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเลย
ๆ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าบางครอบครัวอาจจะอยากได้ข้อมูลที่มันละเอียดกว่า 3 กลุ่มอาการนี้ หรืออาจจะแบบไม่เข้าเกณฑ์ฟรีของสปสช พอดี ตัวเลือกของเอกชนมันมีอะไรที่ต่างออกไปบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยที่ชัดๆนะคะ คือเรื่องเงิน ค่าใช้จ่าย ซึ่งอันนี้ก็จะต่างกันไปแต่ละที่เลยค่ะ ต้องเช็คดูดีๆ แต่ข้อดีของเอกชนก็คือ ส่วนใหญ่เขาจะตรวจได้กว้างกว่านั้นค่ะ นอกจาก 3 ตัวหลักที่ว่ามา หลาย ๆ ที่ก็จะตรวจพวกความผิดปกติของโครโมโซมเพศด้วยอย่าง Turner หรือ Klinefelter
อ๋อ ครับครับ
หรือบางที่ก็ไปถึงขั้นตรวจการหายไปของชิ้นส่วนโครโมโซมเล็ก ๆ ที่เรียกว่า microdeletions นะคะ
อ๋อ ลงลึกไปอีก
ค่ะ ซึ่งพวกเนี้ยก็อาจจะเกี่ยวกับโรคที่พบได้น้อยกว่า แต่ก็อาจจะรุนแรงได้เหมือนกันค่ะ
การตรวจได้ครอบคลุมกว่านี้เอง ก็เลยเป็นทางเลือกเนาะสำหรับคนที่อาจจะกังวลเป็นพิเศษ หรืออยากได้ความมั่นใจมากๆ แต่มีจุดไหนที่เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนไหมครับ ไม่ว่าจะเลือกตรวจแบบฟรีหรือแบบเสียเงินก็ตาม
มีค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยคือต้องเข้าใจว่า NIPT เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่ไหนก็ตาม มันเป็นการตรวจคัดกรองค่ะ screening test เท่านั้นนะคะ
อ๋อ คัดกรอง screening
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การตรวจวินิจฉัยหรือ diagnostic test
อ้าวเหรอครับ ผมนึกว่ามันแม่น 99%นี่คือแทบจะฟันธงได้แล้วซะอีก
เกือบค่ะ เกือบ แต่ก็ยังไม่ใช่100%เต็ม ๆ ค่ะ ความแม่นยำสูงมาก โดยเฉพาะดาวน์ซินโดรมเนี่ยใช่เลยประมาณ 99%แต่มันก็ยังไม่ใช่การวินิจฉัยขั้นสุดท้ายค่ะ
อ๋อ ครับครับ เพิ่งจะเคลียร์ตรงนี้แหละครับ แล้วในทางปฏิบัตินี่มันหมายความว่ายังไงครับ การที่มันเป็นแค่ screening เนี่ย
ก็หมายความว่าผลตรวจมันยังมีโอกาสผิดพลาดได้ค่ะอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าผลลบลวง
ผลลบลวง
ค่ะ false negative คือผลบอกว่าปกติ แต่จริง ๆ ลูกอาจจะไม่ปกติ ซึ่งโอกาสเกิดน้อยมากๆ มาก ๆ นะคะ อย่างดาวน์ซินโดรมเนี่ยอาจจะแค่1ใน30,000
โหน้อยมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ 0%นะคะ แล้วก็มีอีกด้านคือผลบวกลวงหรือ false positive
อันนี้คือตรงข้ามกัน ผลบอกว่าเสี่ยง แต่จริง ๆ ลูกปกติ
ใช่เลยค่ะ ผลบอกว่าเสี่ยงสูง แต่จริง ๆ ลูกเราปกติ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากปัจจัยอื่น เช่นแบบว่าความผิดปกติของโครโมโซมที่รก ซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเด็กโดยตรงค่ะ
โอ้โหไอเรื่องผลบวกลวงนี่ฟังดูแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ คืออาจจะทำให้เราเครียดไปก่อนเลย ทั้งที่จริง ๆ ไม่เป็นไร
ถูกต้องค่ะ อาจจะทำให้กังวลไปก่อนได้
แล้วถ้าเกิดสมมุติผล NIPT มันออกมาว่าเสี่ยงสูงจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นของสปสช หรือเอกชนเราต้องทำยังไงต่อครับทีนี้
ค่ะ ไม่ว่าผลจากไหนนะคะ ถ้าออกมาว่าเสี่ยงสูง สิ่งที่ต้องทำต่อเลยคือ ต้องไปตรวจวินิจฉัยเพื่อยืนยันผลค่ะ อันนี้จำเป็นมาก
อ๋อ ต้องมี step ต่อไป
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งการตรวจวินิจฉัยที่ทำกันบ่อยๆ ก็คือการเจาะน้ำคร่ำหรือไม่ก็ตัดชิ้นเนื้อรกไปตรวจค่ะ CVS
พวกนี้ก็จะให้ผลที่แน่นอนกว่า
ใช่ค่ะ พวกนี้จะให้คำตอบที่ชัดเจนไปเลย แต่ก็แน่นอนว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา โดยเฉพาะถ้าเราทำ NIPT กับเอกชนมาตั้งแต่แรก ค่าตรวจยืนยันพวกนี้ก็อาจจะหลักหมื่นได้ค่ะ ประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาทแล้วแต่ที่
ครับผม
อันนี้ก็ต้องเช็ครายละเอียดกับทางคลินิกหรือโรงพยาบาลดีๆ ค่ะ บางที่เขาอาจจะมีแบบประกันหรือความคุ้มครองให้ด้วยนะคะ กรณีเกิดผลลบลวงขึ้นมา วงเงินก็อาจจะถึงล้าน2ล้านบาทได้เลยค่ะ ตามข้อมูลที่มี
โห มีประกันตรงนี้ด้วย
ค่ะ ก็เป็นอีกจุดที่ต้องพิจารณาเรื่องค่าใช้จ่ายโดยรวมกับความคุ้มครองต่างๆ ประกอบกันไปค่ะ
ฟังดูแล้วการตัดสินใจเรื่อง NIPT นี่มีอะไรให้คิดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย สรุปง่ายๆก็คือ สปสช เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับคนที่เข้าเกณฑ์ แล้วก็โอเคกับการคัดกรอง 3 โรคหลักๆ เพราะมันฟรีเข้าถึงง่าย
ใช่ค่ะ
ส่วนเอกชนก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อาจจะอยากได้ข้อมูลเยอะกว่านั้น หรืออาจจะไม่เข้าเกณฑ์ฟรี แต่ก็ต้องพร้อมเรื่องค่าใช้จ่าย ทั้งค่าตรวจ NIPT เอง แล้วก็อาจจะรวมถึงค่าตรวจยืนยันด้วยถ้าจำเป็น
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจหลักๆ เลยคือการประเมินสถานการณ์ตัวเอง ความต้องการแล้วก็ความพร้อมของครอบครัว และที่สำคัญมากๆ คือ คุยกับคุณหมอที่ฝากคลอดค่ะ ปรึกษาคุณหมอเลย
ครับผม
เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งข้อดี ข้อจำกัด ความเสี่ยงต่างๆ ความหมายของผลตรวจ จะได้ตัดสินใจได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ การชั่งน้ำหนักระหว่างเรื่องการเข้าถึงบริการกับขอบเขตข้อมูลที่อยากได้นี่เป็นแกนหลักเลย
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจากเรื่องเทคนิค เรื่องค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย การที่ภาครัฐเริ่มมีบริการ NIPT ฟรีแบบนี้ มันอาจจะส่งผลต่อมุมมอง หรือการพูดคุยเรื่องสุขภาพ การวางแผนครอบครัวในสังคมเราไปเลยก็ได้นะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ มองไปถึงผลกระทบในภาพใหญ่
ค่ะ คือพอคนเข้าถึงข้อมูลสุขภาพเชิงลึกแบบนี้ได้ง่ายขึ้น มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในมิติอื่น ๆ ด้วยก็ได้นะคะ นอกเหนือจากแค่เรื่องตรวจหาความผิดปกติอย่างเดียว ก็น่าติดตามดูต่อไปค่ะ